สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะแม้ว่าการเปิดตัวธุรกิจ Nano Finance อย่างเป็นทางการในช่วงกลางสัปดาห์จะมีขึ้นท่ามกลางสถานการณ์หนี้ครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูงนะคะแต่ว่าหลายคนก็อาจจะมีความกังวลว่าจะส่งผลให้ภาระหนี้ยิ่งบานปลายมากยิ่งขึ้นหรือไม่แต่ว่าในฝั่งของนักวิเคราะห์หลายฝ่ายค่ะยังคงเชื่อว่าสินเชื่อ Nano Finance จะเป็นกลไกทางการเงินที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งนะคะต่อกลุ่มธุรกิจฐานรากแล้วก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอันเนื่องมาจากปัญหาหนี้นอกระบบด้วยค่ะโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าธุรกิจสินเชื่อ Nano Finance น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างและเสริมความเข้มแข็งด้านรายได้ผ่านการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินที่อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าการกู้เงินนอกระบบที่ต้องมีภาระดอกเบี้ยจ่ายถึงร้อยละ 10 ถึง 20 ต่อเดือนซึ่งเทียบกับ Nano Finance ที่เพดานอัตราดอกเบี้ยรวมค่าธรรมเนียมต่างๆแล้วก็จะอยู่ในระดับไม่เกินร้อยละ 36 ต่อปีเท่านั้นค่ะแล้วก็เชื่อด้วยว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อสัดส่วนหนี้ครัวเรือนให้เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากเชื่อว่าผู้ประกอบการจะทยอยเดินหน้าธุรกิจนี้อย่างค่อยเป็นค่อยไปพร้อมควบคุมความเสี่ยงเครดิตของพอร์ตสินเชื่อไม่ให้สูงเกินไปเพื่อควบคุมหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL ด้วย ส่วนความคืบหน้าในการเบิกจ่ายงบประมาณลงสู่ระบบเศรษฐกิจนะคะทางด้านกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งการเบิกจ่ายงบประมาณปี 2558 ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2557 ถึง 17 เมษายนปี 2558 ได้มีการเบิกจ่ายไปแล้วนะคะ 1,430,000 ล้านบาทจากยอดเงินเบิกจ่ายทั้งปี 2,570,000 ล้านบาทหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 55.8 ของวงเงินงบประมาณค่ะนายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ปลัดกระทรวงการคลังชี้แจงรายละเอียดของงบประมาณที่เบิกจ่ายไปแล้วประกอบด้วยรายจ่ายประจำกว่า 1,200,000 ล้านบาทจากวงเงินกว่า 2 ล้านล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 60.4 และงบรายจ่ายลงทุนเบิกจ่ายไปแล้วกว่า 150,000 ล้านบาทจากวงเงินกว่า 449,000 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 33.9 โดยมีโครงการสำคัญตามนโยบายรัฐบาลอาทิมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อยเบิกจ่ายไปแล้วคิดเป็นร้อยละ 97.3 เป็นเงิน 38,900 ล้านบาทจากวงเงินงบประมาณ 40,000 ล้านบาทซึ่งเม็ดเงินจากภาครัฐที่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจสามารถสนับสนุนให้เศรษฐกิจขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตากเมียวดีนะคะก็ทำให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่อำเภอแม่สอดเริ่มขยายตัวแล้วก็มีการลงทุนก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะคะจำนวนกว่า 600 ยูนิตมูลค่าเงินลงทุนกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดเผยว่าขณะนี้ในพื้นที่อำเภอแม่สอดกำลังมีการเร่งสร้างคอนโดมิเนียมเพื่อรองรับนักลงทุนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่จะเข้าไปลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษตากเมียวดีซึ่งคาดว่าจะขยายตัวอย่างรวดเร็วภายหลังการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนล่าสุดบริษัทเสรีกรีนพร็อพเพอร์ตี้ได้ลงทุนก่อสร้างคอนโดมิเนียมบนเนื้อที่ 20 ไร่ใกล้กับสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยนายประภัสพงษ์อัชรารุจิประธานกรรมการบริษัทเปิดเผยค่ะว่าในฐานะนักธุรกิจท้องถิ่นได้เห็นถึงศักยภาพตลาดที่อยู่อาศัยในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาซึ่งเป็นผลมาจากโครงการสำคัญทั้งการปกครองส่วนท้องถิ่นพิเศษนครแม่สอดการตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษการที่แม่สอดเป็นประตูสู่อาเซียนและการเติบโตของการค้าชายแดนจึงตัดสินใจลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อรองรับนักลงทุนที่จะเข้ามาทำธุรกิจทั้งคนไทยและต่างชาติ ด้านนายสมศักดิ์ควีรัตน์ประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดตากเปิดเผยว่าปัจจุบันพื้นที่อำเภอแม่สอดมีการขยายตัวของโครงการอสังหาริมทรัพย์สูงกว่า 200% เทียบกับปีที่ผ่านมาส่งผลให้ราคาปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากยูนิตละ 1 ล้านบาทเป็นยูนิตละ 4-6 ล้านบาทและขณะนี้ก็มีการก่อสร้างคอนโดมิเนียมถึง 600 ยูนิตมูลค่าการลงทุนไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทซึ่งเป็นโอกาสดีต่อการผลักดันเศรษฐกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ของแม่สอดให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ไปดูภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะวันนี้ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นขณะที่ในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาดไปเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีดีดตัวกลับมาปิดในแดนบวกได้นะคะจากแรงซื้อเก็งกำไรในช่วงท้ายหลังจากที่ตลาดปรับตัวลดลงไปในช่วงเช้าของการซื้อขายเนื่องจากว่าข้อมูลเศรษฐกิจอันซบเซาของสหรัฐนะคะโดยเฉพาะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานที่พุ่งสูงขึ้นกว่าที่นักวิเคราะห์ได้คาดการณ์กันเอาไว้ค่ะโดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 20.42 จุด ปิดที่ระดับ 18,058.69 จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น 20.89 จุด ขณะที่ S&P 500 ขยับขึ้น 4.97 จุดฝั่งตลาดหุ้นเอเชียปิดภาคเช้าวันนี้ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปรับตัวลดลง 161.31 จุด หลังบวกขึ้นติดต่อกัน 3 วันทำการ ส่วนฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงลดลง 191.75 จุด ขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนปรับลดลง 77.75 จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยหลังจากที่ปรับลดลงไปหลังปิดการซื้อขายไปเมื่อวานนี้นะคะปิดภาคเช้าวันนี้ดัชนี rebound ขึ้นมาได้ 5.02 จุดแตะที่ 1,549.86 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 16,648 ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ตลาดในเม็กซ์ของสหรัฐบวกขึ้นมา1เหรียญ58 เซนต์ขึ้นมาปิดที่ระดับ57เหรียญ74 เซนต์ต่อบาร์เรลส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนพุ่งขึ้นไปถึง2เหรียญ12 เซนต์ค่ะปิดที่64เหรียญ85 เซนต์ต่อบาร์เรลราคาน้ำมันช่วงนี้เป็นขาขึ้นนะคะก็ต้องติดตามว่าราคาขายปลีกในบ้านเราจะขยับขึ้นตามไปด้วยหรือไม่ส่วนราคาทองคำในประเทศวันนี้ปรับขึ้นมา50 บาทต่อบาททองคำหลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับลดลงไป100 บาทนะคะทำให้ทองคำแท่งราคาทองที่ร้านรับซื้อคืนอยู่ที่ 18,250 บาทขายออก 18,350 บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 18,750 บาทค่ะ หมดเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจแล้วนะคะช่วงต่อไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ